สวัสดีครับพบผมนะครับ Joon Infinity Channel นะครับช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงลัดเลาะรอบบ้านนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการปลูกท่อน Monstera Giant นะครับตอนนี้นะครับผลผลิตเราออกมาแล้วนะครับผมซื้อมาทั้งหมด4ท่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้จริงๆมันจะเป็นท่อนยาวๆเนาะแล้วก็ตอนนี้มันก็จะเป็นเหลือท่อนเท่านี้มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะออกมาเป็นท่อนเท่านี้เพราะว่าเราหั่นท่อนที่เหลือที่ว่ามันยังไม่ออกช่วงรากช่วงอะไรนะครับไป ขยายพันธุ์ต่อนะครับผมมันมีหน่อ ท่อนหนึ่งมันมีหน่อเกิน2หรือ3หน่อนะครับแต่ว่ามันจะโตจริงๆมันจะโตเลยหน่อเดียวครับเพราะมันแย่งสารอาหารกันนะครับ ก็อันนี้ที่เราจับแยกมามีรากหมดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ อัปเดตนะครับก็คือว่า4ท่อนนะครับออกมา4ใบเนาะแล้วก็มันมี3ต้นนะครับที่ออกมาเป็น2ใบ แล้วมีต้นหนึ่งนะครับเห็นยังแล้วมีต้นหนึ่งนะครับ มันเป็นติดด่างนะครับผมอย่างชัดเจนนะอีกต้นหนึ่งก็ติดด่างแต่มันไม่ค่อยชัดแต่ต้นนี้ติดด่างชัดเจนนะครับใบใหม่ด้วย ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงช่วงนี้นะ ช่วงนี้มันจะติดด่างแล้วก็ตรง นี้ ตรงนี้ นิดนึงนะครับ เห็นไหม น่าจะไม่ค่อยชัดนะกล้องผมไม่ค่อยดีเนี่ยตรงนี้ครับนิดนึง แต่ตรงนี้ชัดเลย เห็นไหม เป็นความฟุกในความโชคดีแล้วกันครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้รู้เลยหรอกครับเพราะว่าเราก็อยากจะมาลองเลี้ยงท่อนดูนะครับว่าเราจะรอดหรือเปล่าสำหรับที่ เราลองเลี้ยงดูเพราะว่าถ้าก่อนที่เราจะไปซื้อท่อนที่มัน ติดด่างหรือว่าท่อนแพงๆครับมันบางทีมันก็ไม่ไหวเนาะเอามาวางข้ออะไรประมาณนี้ ไม่มีใบเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะแต่ถามว่าไม่รอดมีไหมก็มีนะท่อนเน่าก็มีนะครับผมตัดทิ้งไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ก็ ใบที่2ก็ สวยงามนะ มันลายแบบแปลกๆอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นใบต่อไปเนี่ยเห็นไหม ใบมันลายแปลกๆเดี๋ยวดูก่อนตอนที่ว่าใบมันเข้มนะว่ามันจะเป็นสีอื่นไหม อันนี้ที่ผมบอกว่ามันมีติดด่างนะตรงเนี้ยแต่ว่ามัน มันติดนิดเดียวน้อยมากเลยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องผมไม่ค่อยดีเนี่ยตรงประมาณเนี้ย ติดด่างนิดเดียวเอง อันนี้ก็ ใบนี้ก็ยัง ไม่กลางดีนะครับมันจะเป็นใบอ่อนเนาะเห็นไหม แต่ใบแรกออกมาก็ไม่ค่อยสวยกันแล้วครับจะมาสวยกันที่ใบ2สามากกว่านะครับ ก็ ถามว่าใช้เวลานานไหมก็เดือนเกือบ2เดือนนะครับในระยะเวลาที่ เริ่มกลางใบที่2เนาะ แต่ก็พอกลางใบแรกแล้วใบที่2ก็กลางไวมากเพราะมันเริ่มมีรากแล้ว มันก็เลยไวนะครับแต่ตอนรอปลูกท่อนรอหน่อแทงออกมาเนี่ยจะนานสักหน่อยเกือบเดือน ประมาณ20เกือบเดือนนะประมาณนั้นแล้วแต่ ขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกด้วยเอาวัสดุปลูกตอนที่วางข้อก็จะมีมะพร้าวสับนะครับที่เคยบอกไปนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนไปดูได้ มีมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับกลางก็ได้ครับหรือหยาบก็ได้รองก้นนะครับแล้วก็เพอร์ไลท์กับ ของผมใช้เป็นเพอร์ไลท์กับ peat moss นะครับหรือว่าคุณจะใช้เป็นมะพร้าวสับละเอียด ขุยมะพร้าวก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เราแยกมาแล้วมีรากแล้วผมก็จะใช้เป็น มะพร้าวสับรองก้นกระถางเหมือนเดิมนะครับก็จะมีหินภูเขาไฟ peat moss นะครับแล้วก็จะเป็นเพอร์ไลท์ ผสมกันนะครับ อยู่ประมาณ4ตัวนะครับตอนนี้ครับใช้อยู่ประมาณ4ตัวไม่ได้ใช้อะไรเยอะไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ ใส่อย่าลืมใส่ก็สตาร์เกิลจีรองก้นด้วยนะครับกันแมลงกันอะไรนะปุ๋ยก็ออสโมโคสปกตินะครับสูตรเสมอนะครับ16 16 16 หรือว่า13 13 13 ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับด้านบนก็จะใช้เป็นสแฟกนัมมอสนะครับ ปิดเพื่อล่อรากนะครับตรงนี้นะครับเพิ่มความชื้นให้กับต้นนะครับก็โอเคก็กลางดีแล้วก็มุมตรงนี้ได้แสงเช้า ได้แสงเช้าก็คือได้แสงเต็มที่นะครับก็ผมก็จะกางสแลน ตรงนี้ด้วยวันแรกที่มายังไม่ได้กางสแลนนะครับเรียบร้อยเลยครับ การต้มเรา ไม่เลยแต่ว่าใบแทงมาใหม่แล้วหน่อแทงมาใหม่แล้ว คือได้แสงเช้าดีมากตรงนี้นะครับแต่หลังคาทึบนะแต่ได้แสงเช้าแล้วก็ได้แสงทั้งวันอ่ะเป็นแสงทั้งวัน แต่ว่าไม่ได้เป็นแสงโดยตรง โอเคครับผมคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ คือต้องลองปลูกดูนะครับผมอย่าไปกลัวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ